โทรศัพท์มือถือเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลต่อมนุษย์ ตั้งแต่เริ่มมีโทรศัพท์ใช้จนถึงปัจจุบัน โทรศัพท์มีบทบาทสำคัญในโลกธุรกิจ และถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของการดำเนินชีวิตไปแล้ว การใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้มีประโยชน์แค่การติดต่อสื่อสาร หรือนำมาใช้ให้เกิดความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ณวันนี้ บริษัท siamadvance เน็ตเวิร์กจำกัด ได้ก้าวข้ามมิติใหม่ ในยุคสื่อสารไร้พรมแดน ครั้งแรกของโลก ที่โทรศัพท์มือถือใช้ระบบเครือข่ายนำมาสานประโยชน์สู่มวลชน เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง บริษัท siamadvance เน็ตเวิร์กจำกัด เครือข่ายธุรกิจโดยคนไทยเพื่อคนไทย มีสุพรรณหงส์ทองคำบนรูปโลกเป็นสัญลักษณ์ ขอนำท่านพบกับข้อมูลบริษัท ผลตอบแทนและสิทธิประโยชน์ที่สมาชิกได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ แนวคิดของโครงการ ระบบการตลาดทั่วไป ทุกคนยอมรับว่าการซื้อสินค้าหรือซื้อบริการจำนวนมาก ย่อมได้รับส่วนลดมากกว่าซื้อในปริมาณน้อย การใช้โทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตในโลกปัจจุบัน นั่นหมายความว่าปริมาณการใช้นั้นมากมายอยู่แล้ว ทำอย่างไรผู้ใช้โทรศัพท์จึงจะสามารถรวมตัวกันเองได้ เพื่อคืนกำไรสูงสุดสู่ผู้ใช้เอง การรวมตัวกันได้นั้นจำเป็นต้องมีแผนการตลาดเข้ามารองรับ เพื่อกระจายส่วนลดเป็นผลประโยชน์สูงสุด คืนสู่สมาชิก ในฐานะผู้ใช้ในรูปแบบต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรม บริษัท siamadvance เน็ตเวิร์กจำกัด เพิ่มช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการทำตลาดด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ข้อดีของโครงการ แปลงค่าโทรศัพท์ที่เคยใช้และหมดไป เป็นกำไรและธุรกิจของตนเอง ประหยัดค่าโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันและในธุรกิจ เอื้อประโยชน์กับธุรกิจขายตรง ธุรกิจประกัน ผู้นำชุมชน สังคมทุกสาขาอาชีพ สานฝันสร้างอนาคตให้เป็นจริง นอกจากนี้ยังช่วยเหลือสังคม สร้างความสามัคคี สร้างงาน สร้างรายได้ มีความหวัง มีอนาคต ทำให้ครอบครัวมีสุข สร้างหลักประกันให้กับครอบครัว ด้วยเงินกองทุนสวัสดิการครอบครัวสมาชิก ทำแล้วจบ จบแล้วกลับไปทำงานเดิมๆ แต่รายได้อาจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่เหมือนเดิม อีกทั้งทำให้งานเดิมๆสำเร็จเร็วขึ้น ด้วยแผนการตลาดที่ง่าย เป็นธรรม ช่วยเหลือกันเป็นทีม ทุกคนจึงสำเร็จได้ สินค้าทำตลาดง่าย เพราะเป็นปัจจัยที่ 5 ทุกคนต้องใช้ เป็นฐานธุรกิจของโครงการต่างๆ ในอนาคตของบริษัท สินค้ามีอนาคต ธุรกิจการสื่อสารและเทคโนโลยี เป็นธุรกิจที่มีอัตราการเติบโตสูงสุด ลงทุนน้อย ไม่มีความเสี่ยง หรือถ้ามีก็น้อยมากๆ แต่มีโอกาสรับรายได้มากเท่าที่ต้องการ บริษัทมีหนังสือรับรองในการทำธุรกิจอย่างถูกต้องครบถ้วน เช่น ใบสำคัญการจดทะเบียนบริษัท ใบอนุญาตคำขอจดทะเบียนการประกอบธุรกิจขายตรง ประเภทสินค้าคือซิมการ์ดและบัตรเติมเงิน บริษัทจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าปราศจากผู้บริหารที่มีประสบการณ์ทุ่มเท จริงใจ และตรงไปตรงมา นายณัฐวัฒน์ ไตรวนาธรรม ประธานกรรมการบริหาร บริษัท siamadvance เน็ตเวิร์กส์จำกัด จบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีเพื่อนร่วมรุ่นที่ประสบความสำเร็จชั้นแนวหน้าหลายท่าน ทั้งนักการเมืองและนักธุรกิจ ผ่านประสบการณ์ทางธุรกิจอย่างโชกโชน ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจนำเข้า ธุรกิจตัวแทนจำหน่าย ผ่านงานช่วยเหลือสังคมมาหลายสมาคม ที่สำคัญที่สุด ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักธุรกิจขายตรง และประทับใจในธุรกิจขายตรง จนยอมวางมือธุรกิจเดิมๆ ให้คนนอกมาบริหารแทน ส่วนตัวท่านเองเข้ามาดูแล siamadvance อย่างทุ่มเท ปรัชญาในการทำธุรกิจนี้ก็คือ ด้วยความมุ่งหวังสูงสุดของบริษัท ไม่ใช่เงินทองหรือทรัพย์สิน แต่ความมุ่งหวังที่แท้จริงคือ การสานฝันให้สมาชิกทุกคนร่วมเป็นเจ้าของและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันตัวอย่างบรรยากาศส่วนหนึ่งของบริษัท การตรวจสอบข้อมูลและเช็คสายงานได้ทั่วโลกทางอินเทอร์เน็ตที่ www.san.co.th การบริหารจัดการด้านไอทีในสำนักงาน ระบบจัดเก็บข้อมูล ระบบคิดค่าตอบแทน ระบบตรวจสอบการชำระเงินผ่านช่องทางต่างๆ
ธุรกิจที่สมาชิกได้รับในเพียงรหัสเดียวที่สมัคร ธุรกิจเครือข่าย รายได้จากการจำหน่ายซิมการ์ดโทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือ โมเด็ม ค่าใช้อินเทอร์เน็ต และค่าโทรศัพท์ Cat CDMA ในแต่ละเดือน ธุรกิจเครือข่าย รายได้จากสินค้าไอที เช่น บัตร TOT พรีเพด สื่ออัจฉริยะ ซุปเปอร์อิก ธุรกิจเครือข่าย รายได้จากเครือข่ายผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในแต่ละเดือน ธุรกิจเครือข่าย รายได้จากเครือข่ายผู้ใช้พลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในแต่ละเดือน
TOT ให้สัมปทานแก่ AIS ในระบบ 900 เมกะเฮิรตซ์ กสท.การสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือ CAT เป็นผู้ให้สัมปทานมือถือแก่ DTAC และ True ในระบบ GSM 1,800 เมกะเฮิรตซ์ ให้แก่ Hutch ในระบบ CDMA และบริการมือถือ CDMA และ TOT เป็นเจ้าของน้องใหม่ในกลุ่มผู้ให้บริการมือถือ คือ TOT Mobile siamadvance Networks หรือ SAN ทำการตลาดในระบบเครือข่ายในรูปแบบของ SAN บริษัทมีความแข็งแกร่ง ทั้งในเรื่องผู้ให้บริการ โครงข่ายสัญญาณ โปรโมชั่น เครือข่ายธุรกิจ และการสานผลประโยชน์สูงสุดคืนสู่มวลสมาชิก โครงการของบริษัทเป็นการเชื่อมโยงธุรกรรมที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ซื้อมาแล้วขายหมดหน้าที่ แต่ต้องเชื่อมโยงธุรกิจเป็นรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน ให้ลูกศรสีแดงเป็นทางเดินของเงิน สีเหลืองเป็นทางเดินของสินค้า และสีเขียวเป็นทางเดินข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เริ่มต้นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ แซนเป็นผู้บริหารโครงการ สมาชิกแซนเป็นทั้งผู้ใช้ และเป็นผู้ทำการตลาดไปพร้อมกัน
คนในองค์กรชำระค่าโทรศัพท์รายเดือน Cat CDMA สะดวกสุดๆที่ไหนก็ได้ เช่น ไปรษณีย์ เซเว่น โลตัส เป็นต้น
นอกจากนี้บริษัทยังเชื่อมโยงช่องทางการโอนโบนัสคืนนักธุรกิจอย่างเป็นระบบอีกด้วย นอกจากใช้โทรศัพท์ชำระเงินง่ายๆแล้ว บริษัทยังให้ความสะดวกนักธุรกิจในการรับเงินโบนัส ทำการโอนโดยระบบอินเทอร์เน็ตผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ เรียกว่า SCB Business Net โอนเงินเข้าธนาคารต่างๆตามบัญชีที่นักธุรกิจระบุ นักธุรกิจกด ATM ธนาคารต่างๆรับโบนัสทุกวันศุกร์ นักธุรกิจไม่ต้องเสียเวลาตรวจสอบ ไม่ต้องเสียเวลามารับโบนัสที่บริษัท